เป็นการตอบแทนตัวเองอย่างหนึ่งจากหลังจากการทำงานหนักครับ สวัสดีครับ ผม นายศิริพงษ์ โกสุมาร ประวัติการดื่มสุราของผมนั้นก็ผม ได้เริ่มดื่มสุราตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นนะครับ คือเริ่มเข้ามาดื่มด้วยการอยาก จะลองนะครับ ตั้งแต่อายุ 14-15 จน ดื่มมาเรื่อยๆ แล้วก็ เหมือนกับว่าร่างกายมีความต้องการขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ ผมมีการดื่มมากขึ้นจนถึงขั้นที่วันละ1ขวดต่อวัน ดื่มถ้ามีเพื่อนก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับ ตอนที่ดื่มผมก็มีผลกระทบก็มี ปัญหากับครอบครัว สร้างความหนักใจให้พ่อแม่แล้วก็ ทำให้เป็นคนดูเป็นคนดุเป็นคนที่ลูกๆเกรงกลัวอยู่เสมอครับ สำหรับผมแรงจูงใจในการเลิกดื่มก็คืออยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกๆและ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วก็ เป็นสามีที่ดีของภรรยาแล้วก็เป็นบุคคลตัวอย่างสำหรับคนที่เรารักทุกๆคนครับ ผมได้เลิกดื่มสุรามาแล้วเป็นระยะเวลา 9 เดือนครับ ในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา ในชีวิตผมมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ภาระทางการเงินของผมครับ ที่เราสูญเสียไปกับการ ซื้อสุรานะครับ ก็ มีการประหยัดตรงนี้มากขึ้น ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น พ่อแม่ก็มีความสุขครับผม ตัวผมเองก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขึ้นกว่าเดิมครับ ก็สำหรับผมก็อยากจะฝากว่าในยุคที่ ปัญหาเข้ามา หาตัวเราในทุกๆด้านแบบนี้เรา ก็อยากจะลดปัญหาโดย การที่เราเนี่ย จะต้องลดจากที่ ความลดความไม่จำเป็นก่อนสำหรับผมแล้วผมว่าการดื่มสุราเป็น สิ่งที่ไม่จำเป็นอันดับต้นๆของชีวิตผมก็เลย คิดที่จะเลิกดื่มสุราแล้วก็วันนี้ผมก็ทำมาได้ 9 เดือนแล้วก็อยากจะให้ทุกคน มาเลิกดื่มสุราเหมือนกับผมครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆครับผม